สวัสดีครับวันนี้มาเล่นปืนสไนนี่เกิดต่อหน้าต่อตาครับมาเกิดต่อหน้าต่อตาเหรอมันยังไงล่ะเฮ้อก็ด่านนี้นะครับตายเกิดเหมือนเดิมเนาะแต่เราต้องนัดกับผู้เล่นนะครับว่าห้ามใช้ปืนกลนี่แล้ว นี่แล้ว อีกหนึ่งเม็ด เม็ดหนึ่งตายยากเหลือเกินนะเราเนี่ยเฮ้อ ก็โดดเป็นจิงโจ้บ้างนะครับแล้วก็จำแบบนี้เลยนะครับจำเข้าไป จัมโบ้เลือกไม่ถูกนะครับโอ้โหแล้วปืนกลเฉยเลยนะฮะ นัดกันแล้วนะครับว่าห้ามใช้ปืนกลปะโถเอ๋ย มาดิ ข้างหลังเพื่อน ซูมยิงเข้าไปหนึ่งที โอ้ยมาอีกแล้วครับมันมาแล้วไอ้ปืน P90 มันมาแล้ว โอ้โห มันเป็นยังไงไอ้หนุ่มฮะไม่เล่นสไนเหรอ ก็นะครับผมต้องแตะซูมยิงแบบเนี้ย ดวงดีมากกระโดดพอดีเลยเฮ้ย เม็ดหนึ่ง ไม่ตายด้วยอีกเม็ดหนึ่ง ความจริงมันตั้งค่านะครับให้แตะยิงพร้อมซูมแตะ แตะยิงแล้วก็ซูมนะครับ ปึ๊บ ไม่ตายอีกแล้ว เอ้าคนละเม็ดไม่ตายอีก ตั้งค่าแบบว่าแตะยิงแล้วมันจะซูมให้โดยอัตโนมัติอะนะครับอันนี้ผมไม่ได้ตั้งไงก็คือแบบจ้ำไปอย่างนี้แหละนะฮะไปลุย เอาหรือเปล่าเพื่อนทางนี้ทางนี้เอาหรือเปล่าได้ครับมาแล้วครับมาสังเวียนจิงโจ้ยังไงฮะมาดิ ไม่ได้มาดิโอ้โหเข้าตูดนะฮะยิงเข้าตูด <laughs> มาครับ จิงโจ้เหรอ ซูมไปทีนึงครับนี่ต้องแตะซูมนะครับ ข้างหลังเพื่อนหลอยอะเราอะไอ้นี่หลอยให้นี่หลอยเอาไปไหนละ หือไม่โดนสักคนเลยฮะ อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้เองเหรอ อีกเม็ดนึงเอ้ยกระโดดหลบ อีกที่ไม่โดนฮะไปดีกว่าครับผมเดี๋ยวมีคนหลอย ใครเอ่ยใครเอ่ยใครเอ่ยใครจะเอาฮะใครจะเอาเอาไอ้นี่เกิดนี่อีกมา จำเข้าไป จำเข้าโอ้โห กระโดดจิงโจ้ดีเหลือเกินนะเนี่ยคนเนี้ย <laughs> แม็กหมดแล้วครับสวยแล้ว โอ้โหไอ้ปืนกลมาแล้ว ก็ยศมันขีดเหลืองนะครับไม่เป็นไรอนุโลมให้ไป นะครับ แต่คนอื่นก็เล่นสไนกับเราอยู่นะ ใครอะ ใครเอ่ยแอบอะไรอยู่ครับเข้าหัวไป ไปแล้วครับมา มีใครเอ่ยใครเอ่ยมา ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นเปลี่ยนแม็กก่อน ใจเย็นเย็นเอาล่วง <laughs> ไอ้เข้าหัวครับผมยศเพชรนะครับเมื่อกี้ที่มันตายนะฮะเขาใช้ดากูนอฟนั่นน่ะ แหม ดากูนอฟจะดวลกับดากูนอฟไม่ได้โดนหล่อยนะฮะ นี่ครับ จริงๆก็อยากจะเล่นนะเดี๋ยวค่อยไปซื้อนะครับ ส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยได้โอ้โหโดนระเบิด ไม่ค่อยได้เล่นอ้าวไอคนนี้ใช้ปืนกลครับเอาแล้วครับกลกับกลครับผมจังหวะนี้ยังไงมันเป็นยังไงกันฮะเอาระเบิดไปดินี่ ไฟมาตะโฮ ตายสามครับ โอ้ไม่ได้ตั้งใจนะเราอะ กะว่าจะฆ่าแค่ไอ้ปืนกล <laughs> โดนหมดเลย มาดิมาดิโยกอะสเต็ปโยกอะโอ้โหดากูนอฟเนี่ยไอยศเพชร โดนหลอยเลย โอ้ที่หนึ่งนะครับเล่นไปเล่นมา ก็สนุกเหมือนกันนะครับสไน ดวลกันเลยจังหวะเนี้ยโอ้โหไม่ได้ดวลแล้วครับไอ้ปืนกลมาแล้ว เอาระเบิดไว้ไฟปะโฮ ไฟปะโฮดักทางไว้ก่อน ตามมา เอา ไม่โดนฮะระเบิด ดวงดีจัดยังอยู่หรือเปล่าเราอะฮะอุ้ย ไม่ทันนะฮะอุ้ยใครลอยหลังใครเอ่ย โอ้โหขวาก็มีครับเอาไอ้ตัวขวาก่อนแล้วกันมาเพื่อนเรามาดวลกันเหมือนเดิม จิงโจ้น้อยมาดิ ไม่เข็ดไม่จำใช่ไหมล่ะเราอะเฮ้อ <laughs> ปืนเขาเสียงนิ่มดีนะฮะ นิ่มเหรอนิ่มๆข้างหลังเพื่อนโอ้โหไม่โดนฮะ โอ้โหลายยศเพชรยิงมาโดนผมได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวเราหนีก่อนนะครับ แอบแอบดูบ้างดินะฮะไม่บู๊ละ แอบยิงแอบหลอยดูบ้าง จะฆ่าไอ้ปืนกลน่ะจังหวะเนี้ยเอ้ยโอ้โหมีคนเอ้ยเพื่อนยาเราไม่ยิงนายแล้ว เรามาเป็นพันธมิตรกัน เราเป็นพันธมิตรกันอย่ายิงโอเค ไปไหนแล้ว นี่ใครยิงกันอยู่ทางนู้นฮะปืนกลนัวๆเลยฮะนัวๆกันแล้วฮะสงสัยทนไม่ไหวนะฮะ ทนไม่ไหว ทนไม่ไหว เอาปืนกลมาสู้กับไอ้ปืนกล <laughs> เพื่อนเราไม่ยิงเรานะฮะ <laughs> โอเคเราเป็นพันธมิตรกัน อุ๊ยมีคนเลงมีคนเลงมีคนเลงคนละเม็ดไหมล่ะ คนละเม็ด อีกทีสิ ไม่โดนฮะ อีกทีโอ้ยไม่ตายด้วยเห็นปะโดนเต็มๆนะครับ ขออีกทีขออีกที แวบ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 เหรอ แวบแวบโอ้โห โอ้ยโอ้โห ตลอดอะไอพี90คนเนี้ย คนกำลังสนุกกันเลยอะโอ้โห ข้างหลังเพื่อนมาดิดวลเลยจังหวะเนี้ยดวลกันเราต้องมาดวลแล้ว มา อยู่ไหนมาดิ ดก เริ่มเซ็งนะฮะ เดี๋ยวสลับปืนแม่งเลย <laughs> มาดิฮะมันเป็นยังไง มันเป็นยังไงล่ะฮือ <laughs> แล้วทำไมเขายิงแบบยิงไม่เต็มที่นะเขาใช้ปืนกลนะครับอุ้ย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 ยังอยู่ยังอยู่ยังจะเอาอีกเกิดมาแล้วยังจะเอาอีกว่าไง <laughs> ไม่สู้ครับไม่สู้ รู้ดีว่าจะโดนอะไร <laughs> ระยะไกลไงเขายิงเราไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะฮะ เอาละเอาละ อีกทีหนึ่งแวบๆนะฮะหายไปแล้ว โอ้อันนี้เพื่อนเรานะครับเพื่อนเราเราไม่ยิงกันโอเคเข้ามาเลยเพื่อนแจ๋ว ไปล่ามันไปล่ามัน สกอร์ที่1นะครับแม่ ก็ ฝึกเล่นอยู่นะครับธรรมดาโอ้โห เอาอีกแล้วโอ้ย เนี่ยสกอร์จะเสียก็เพราะแบบเนี้ยนะฮะปืนกลมานัวแบบเนี้ย มาดิ ข้างหลังเพื่อน <laughs> ไปไหนล่ะไอ้หนุ่มฮะ P90 ชอบปล่อยคนอื่นเขาเนี่ย ไอ้คนนี้มันใช้ปืนกลนะฮะ แต่เขาไม่ยิงเรานะแต่เราเนี่ยแหละจะยิงเขา <laughs> ไปไหนล่ะไอ้หนุ่ม เอาระเบิดไป ปืนกลกันนักเหรอ <laughs> โดนระเบิดตายนะ IP90 อ่ะ แวบๆครับแวบๆไปไหนแล้ว หาย อยู่ข้างหลังครับ ข้างหลัง โอ้โหแล้วเรายิงเขาไม่โดนด้วยเป็นไงแล้วมาดิ ไอคนนี้มันเอาปืนกลมาสู้กับ IP90 นะครับขออีกเม็ดนึงนี่ <laughs> แต่เขาไม่ยิงเรานะโอเคเราไม่ยิงเขาก็ได้นะครับ เขาน่าจะล่าไอตัว P90 อย่างเดียว <laughs> ตกลงกันแล้วไม่เป็นตกลงนะฮะ ใครแวบๆอยู่แถวนี้ไปไหนแล้วอันนี้เพื่อนเราใช่ป่ะโอเค ไอ้ เฮ้ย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  เอาหลบไปดิเพื่อนผมจะยิงมันเนี้ยหลบ เพื่อนเราเอา อีกคนนึงเอาทนไม่ไหวนะเอาปืนกลเข้าไปเล่นงาน <laughs> ครับ มาครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้คนเดิมอะโอเคคนเดิมฮะ เกือบลั่น <laughs> อันนี้ปิดห้องไว้ด้วยนะครับก็คนก็จะอยู่เท่าเดิมนี่นะฮะจบเรียนเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหดีนะยังที่หนึ่งอีกนะเกือบโดนแซงโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับการเล่นสไนครั้งแรกของผม นี่ยศเลื่อนด้วยโอ้โหแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับก็อาจจะได้เล่นสไนอีกเนาะต้องพิมพ์บอกผู้ร่วมเล่นนะครับผม